ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Jarajeedzi Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปไหนดีนะ คาเฟ่ที่หัวหินค่ะ คาเฟ่กระจกที่เขาไปกันมาทั่วทุกคนแล้วค่ะยกเว้นเรานี่นะคะไปทีไรคนเยอะ วันนี้ต้องได้ เพราะตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งค่ะ เราต้องถึงที่นู่นตอนสิบโมงนะคะเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ คาเฟ่ทำเลบาร์ยอดฮิตของหัวหินนี่เอง เป็นไงคะ คนยังไม่มาจะรีบถ่ายเพราะว่าปกติแล้วคนเยอะมาก
Fantastic.
จ้ารอต่อคิวดูเหงื่อบวกกับมือสั่น ไม่ได้พูดเลยเลยเพราะว่าเพลงเสียงดังมาก อันนี้พี่ทำ YouTube นี่กินเมนูเดิมนะคะ คาเฟ่นี้ทำเลบาร์อยู่เอ่อหัวหินหาดชะอำเหนือ
ค่ะทุกคนมา เหงื่อออก
รีบมานะจ๊ะ คนเยอะมากจ้า เพลงก็ดังรีวิวไม่ได้ด้วย
ค่ะทุกคน
กับคาเฟ่นี้
ร้อนชิหาย
ชอบค่ะร้อนมาก ควรเปลี่ยนชื่อคาเฟ่ไหมหูดูดิหน้าไหม้ทุกคนเลยอ่ะ เออว่ะ ไปที่ไหนคะ
อะไรอ่ะ
ร้านลับ ร้านปู
อย่า
โคตรปู
กะเพราโคตรปูครัวแม่ลา เอาครัวปูปูแม่ลาโคตรพ่อโคตรแม่
โอเค โคตรแม่ปู
อาติ
ต่อคิวหนึ่งสองสามสี่ห้าคิวนะจ๊ะ เราจะได้กินได้ต้องได้กินมาแล้ว พี่เขาบอกว่ามันนั่งรอข้างหลังได้นะคะ หมาไม่กัดค่ะ นี่ค่ะ น้องหมาผู้น่ารักติ๊กว่าไงคะ ตอนนี้พวกเราก็รอคิวที่ห้านะคะ ดูจากเหงื่อก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ อะไรที่ลำบากลำบากอะพวกเราชอบยกเว้นเรื่องงานนะคะเผาปูหมูทอด
เออน่าใช่ เขารู้ว่าเป็นไอดอล
น่ากินมาก
กูยังไม่ปากไปก่อนเลยหิวเดี๋ยวคนเดียวไม่เป็นไร ขนาดผมไม่กินก็คือสองเท่าอ่ะ
กินหมดไหมใช่
ไม่เป็นไรหรอก อยู่ด้วยกัน
ชิมหมูชิมหมู หมูทอดแล้วบวกมาด้วย ไปเพิ่มอืม รสชาติที่เราชอบเลยอ่ะ อืม ได้เวลาชิมแล้ว
พี่เดี๋ยวน้องจัดให้ กะเพราเนื้อสาม ต้มยำน้ำข้นกำลังได้ครับ
ก็ได้ก็มันเหมือนไอเนี่ยมาม่า
ไม่ได้ครับ ผมต้องจดเองครับพี่ น้ำใสอะพี่
ขณะที่เรากินข้าวกันอยู่ คนก็ไม่เลิกรอคิวยาวไปยันนู้น ร้านจะลับนะคะเขาจะเข้ามาตรงโซนตลาดชะอำถ้าออกจากหาดก็ตรงมาเลยนิดหนึ่งถึงแล้วต้มยำร้อยห้าสิบ ข้าวกะเพราปูหมูทอดจะอยู่ที่น่าจะร้อยห้าสิบส่วนข้าวกะเพราปูเฉยๆน่าจะหนึ่งร้อยนะเราเสียค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
ห้าเก้าห้าฟรีข้าวเปล่าเพราะสวย
อ๋อเพราะสวยนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ก็เลยเลี้ยวเข้า
เราพาใครมาดูด้วยอิ่มกันพุงกลางแล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปที่โรงแรม
เข้าที่พักเองกายวาจาใจ
นี่นะคะรถเข้ามาอาจจะลำบากนะคะเพราะว่าที่จอดไม่มี ได้เลยมาพบกับอาหารมื้อเย็นของเรานะคะ วันนี้เรา ออกมานั่งตรงบาร์หลังจากที่หายกันไป นานมาก แอบถ่ายรูปกันมาเหนื่อยมากบรรยากาศดีมาก จากรออาหารประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเราก็ได้มาแล้วค่ะซีซ่าสลัดจานแรกจ้า ต่อมาก็ตามด้วยเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่เริ่มเทิมและตามด้วยพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะนะที่มีสับปะรดจ้า และตามด้วยสปาเกตตี้ขี้เมาจ้า
ทำไมหอยไม่หงาย
หอยไม่หงายหาหงายหอยหน่อยจ้า นี่จ้าหอยหานสี่จ้าตัวใหญ่เท่าฝาบ้านอาหารครบยังคะ
แล้วไม่ เหลือเป็นไฟ
เหลือเฟรนช์ฟรายนะคะสั่งไปประมาณไซส์
เอาเรียงเรียงตรงนี้
เอ็กซ์ แอล นะคะ เรากินอาหารพร้อมกับบรรยากาศสุดหรูหราข้างๆมีเพลงให้ฟังนะคะ วายวายวายนะคะ ค่ะวันนี้ก็ไปทั้งคาเฟ่ร้านลับแล้วก็เราก็ความจริงแล้วอ่ะจะไปกินร้านสังเวียนนะคะแต่ว่าหน้าบาร์สวยมากแล้วก็มีอาหารด้วยเลยกินที่นี่ไปเลยค่ะข้างหลังนี่โอเคค่ะทุกอย่างโอเคพรุ่งนี้จะไปที่บอนนี่คาเฟ่นะคะอยู่ตรงข้างหน้าเองเดี๋ยวเจอกันนะคะพรุ่งนี้บาย